เฮ้ยเฮ้ยผม confirm นะร้านนี้อร่อย อร่อย อร่อย อืมคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีฟู้ดแล้วก็ตัวน้ำน้ำหมูแดงเขาอะอร่อยผมขอน้ำหมูแดงเพิ่มได้ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยผม confirm นะร้านนี้อร่อยดูตาผมไม่โกหกอ่ะฉ่ำขนาดนี้ขนาดผมกินข้าวมาแล้วนะ สวัสดีคุณดูทุกคนครับผมพีทแหลกนะวันนี้เรามาพัทยาเหนือครับถ้าตรงไปนิดเดียวเนี่ยมันจะเป็นอ่าเทอร์มินอลร้านนี้เขาบอกว่าเด่นเรื่องเล้งแกะ
เล้งแกะ
อ๋อปกติเล้งเนี่ยเราจะต้องแบบเลาะเองใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเขาเลาะมาให้เรียบร้อยแล้วจากชิ้นใหญ่แล้วก็ทำให้เรากินง่ายๆครับร้านนี้ยังมีเด็ดอีกหลายอย่างนะทั้งสเต็กเองก็ดีครับผมเนื้อเขาก็มีหลายอย่างนะฮะแล้วหมูกรอบที่นี่ก็ทำเองกุนเชียงที่นี่ก็ทำเองเดี๋ยวผมสั่งแบบพวกข้าวหมูกรอบเลยมาให้ดูด้วยบรรยากาศในร้านมองสะอาดสะอ้านมากครับผมไปข้างในกันดีกว่าฮะนี่เลยร้าน ลิ้มต้มเลือดหมูตือฮวนก๋วยจั๊บครับผม ชอบชื่อหมูกรอบเขานะหมูกรอบสองแถวอันนี้เป็นสเต็กครับสเต็กเขาจะมีหลายๆชิ้นส่วนเลยนะครับแล้วก็เป็นเกาเหลาเกาเหลานี่ก็จะมีทั้งเครื่องในหมูสับหมูกรอบหมูชิ้นแต่ผมสั่งเป็นสามหมูมานะขอลองชิมน้ำหน่อยสิ อืมผมว่ารสชาติเขาทำมาน้ำอ่าตัวน้ำซุปเขาครับรสชาติค่อนข้างโอเคแล้วบางคนชอบกินปรุงก็ปรุงได้แต่ถ้าจะเอามาแค่ซดเหมือนแกล้มกับข้าวอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องปรุงก็ได้ทำออกมาดีแต่อันนี้ครับ ข้างล่างเป็นข้าวนะข้างล่างเป็นข้าวนะครับผมแล้วก็เป็นเล้งแกะนี่ไม่เห็นข้าวนะ กินกับอะไรข้าวน้ำหมูแดงเหรอ อืม มันดีอ่ะ ส่วนตัวผมนะน้ำหมูแดงอ่ะแล้วใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงอ่ะคือโคตรอร่อยอ่ะ อือหือ ถ้าเกิดมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเดียวมันจะมีเปรี้ยวเผ็ดใช่ป่ะแต่พอมันหมูแดงอ่ะมันจะมีความหวานเข้าไปด้วยแล้วแม่งพอใส่เข้าไปแม่งอร่อยเข้ากันแบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ส่วนมากกับหมูกรอบร้านนี้ทำเองแล้วก็อันนี้เป็นพวกต้มเลือดหมูมีเป็นแบบหม้อร้อน นี่เป็นหมูดูแต่ละอย่าง แล้วก็ ข้าวหมูกรอบสองแถวอันนี้อันนี้ก็เป็นข้าวตามสั่งก็มีคั่วพริกเกลือกะเพราอะไรเงี้ยได้เลยนะฮะ ดูความน่ากินของเขาดิ
รู้เลยว่า นุ่ม
โอ้โห
รู้เลยว่านุ่ม
ดีเดี๋ยวรออะไร พี่บอส นี่พี่ชื่อบอสเป็นเจ้าของร้านพี่ร้านนี้เปิดมากี่เดือนแล้วนะพี่
อ่าแปดเดือนครับ
คิดยังไงถึงมาเปิดข้าวเล้งแกะพี่
อยากกินเองครับบอสออกกำลังกายเยอะ
อืม
แล้วบอสก็เลยคิดว่าแบบอยากได้ไซส์ปริมาณที่มันแบบหนึ่งมื้อพอดี ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นเมนูที่นักเพาะกายพัทยามากินกัน
อันนี้เหรอครับไอ้เล้งแกะเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ใช่หนึ่งมื้อจบ ข้าวสองร้อยกรัม
ผมว่าคนปกติมากินได้เลยนะผมว่ามันอร่อยอยู่นะ
นุ่มเนาะนี่เนาะไม่ต้องแกะเลอะมือ
นุ่มๆแล้วไม่เลอะมือไม่ว่าพอใส่กับน้ำหมูแดงไปแล้วอะน้ำน้ำหมูแดงที่อร่อยแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อร่อยเลย
เรื่อง แล้วก็จริงๆความพิเศษที่ร้านนะครับพี่บิ๊กก็คือข้าวซุปผักวัดเติมได้ทุกอย่าง
นี่ครับ ข้าว
ใช่ก็เติมได้ซุปเติมได้ผักเติมได้
อันนี้ผมเอามาถ่ายแล้วผมพยายามกินไอ้ที่แบบเย็นนะยังอร่อยเลยอ่ะ ไม่เยี่ยมอ่ะ
พอได้นะพี่นะ
อืมไม่ไม่พอแล้วอร่อยเลยครับ แปดเดือนแต่อยากให้มาลองนะผมว่าเขามีอะไรที่แบบ ไม่รู้ว่าผมว่าดีอ่ะ อืมถ้าคนถามว่าเฮ้ยเล้งธรรมดามันก็มองแบบที่จริงอ่ะเอาตรงๆไหมมันเขาก็คือเล้งธรรมดาเนี่ยแหละแต่ มันอร่อยตรงไหนบ้างตรงที่เขาเอามาคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ ซีฟู้ดแล้วก็ตัวน้ำน้ำหมูแดงเขาอะอร่อยผมขอน้ำหมูแดงเพิ่มได้ไหมครับสเต็กเขาก็ดีนะ ไทยวากิวมาจากสกลนครนะข้างในนี่คือนุ่มมากนะแต่เขามีให้เลือกหลายส่วนเลยนะฮะ อือหือ สูตรของที่ร้านใช่ไหม คุณเชียง ตัวน้ำหมูแดงเขาอร่อยครับ อือหือ อือหือ อร่อยอ่ะคนมาเรื่อยๆเลยนะมาแบบเดี๋ยวเข้า เป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยร้านเขาอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ติดถนนอืม เรียบร้อย ต่อหมูกรอบสองแถว หนึ่งเฮ้ยน้ำราดเขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมว่าดีเลยนะ
คือรู้สึกว่ามันมีความหวานแต่ว่ามันไม่ได้หวานแบบ หวานแหลมอ่ะมันหวานแบบกลม
กลมกล่อมกลมกล่อม ข้าวหมูกรอบ อือหือ เฮ้ยเฮ้ยผม confirm นะร้านนี้อร่อย อร่อย อร่อย ดูตาผมไม่โกหกอ่ะฉ่ำขนาดนี้ขนาดผมกินข้าวมาแล้วนะ เมื่อวานเจอคนคนหนึ่งติดตามพีทอีทแหลกมานานโหติดตามตั้งแต่แบบตั้งแต่ไปแข่งแล้วอะแล้วแฟนเขาอะ จะรู้ทันทีว่าผมบอกว่าอร่อยอันไหนคือความจริงอันไหนคือไม่จริงเขาแยกแยะออกเลยอะแล้วผมก็เลยถามเขาย้อนกลับไปอันไหนของผมคือแบบผมชอบมากๆเขาก็บอกดูตาที่ดูตาดูที่ตาผม มันอร่อย
เพราะว่าสายตาหลอกกันไม่ได้
อืม ทีเด็ดของเขาทั้งคู่เลยครับเพราะว่าทั้งหมูกรอบและกุนเชียงร้านนี้เขาทำเองนะครับ อืม แล้วหมูลองกินหมูแดงด้วยแล้วใส่ใส่นี่ไปด้วยดิ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดในน้ำหมูแดงอืมลองกินดูดิ อร่อยขึ้น เออเห็นไหมเขาเรียกว่าสามารถทำเมนูปกติเนี่ยเล้งแกะที่ปกติคนเอามากินกับข้าวต้มต้มแซ่บเล้งแกะแต่อันนี้เป็นเล้งธรรมดาเอามาแกะกินกับข้าวเปล่ากระเทียมเจียวโรย ต้นหอมหน่อยแล้วเอามา mix กับน้ำหมูแดงที่เขาขายข้าวหมูกรอบอยู่แล้วนะครับ แล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเพิ่มคืออร่อยมากๆ
เยี่ยม
คืออย่างน้ำหมูแดงของของร้านเนี้ยถ้าน้ำหมูแดงทั่วไปเราเห็นก็จะแบบว่าทั่วไปอ่ะมีถั่วข้นๆเข้มๆแดงหรือจะเข้มเนี่ยอันนี้มันมีความ
อืม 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 แต่อันนี้มันเหมือนแบบภัตตาคารนะ
เนื้อมันนวล
นิดนึงเหมือนเราขายแบบหมูกรอบภัตตาคารแล้วมีน้ำราดดีๆมาเออทำออกมาดี
ๆเออใช่
งานนี้ตอบโจทย์ผมครับ ส่วนมากวัตถุดิบที่ดีในการเลือกมาทำอาหารเนี่ยถ้าเขาเขาทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ย การปรุงก็เป็นอีกหนึ่งส่วนแล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน พี่อันนี้ผมชมจากใจนะคือผมบอกเลยว่าหมูกรอบร้านพี่ กุนเชียงทำมาดีมากแล้วก็น้ำราดพี่อ่ะผมอยากให้คนมาลองกินเลยใครแวะเข้ามาอันเนี้ยตัวเล้งแกะปกติใส่น้ำหมูแดงแล้วก็ราดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติอย่างที่ผมบอกนะแวะมาที่เนี่ยทางไปโรงเรียนไอ้วงเวียนปาโลมาเนี่ยร้านเขาจะอยู่ข้างทางเลยฝั่งขาอันนี้ฝั่งขาไปใช่ปะขาเข้าฝั่งขาเข้าเจมเจมลองกินในนี้หน่อยดินี่ยังกินในนี้ไม่เสร็จ อธิบายให้ฟังหน่อยเขาเรียกว่า
อะไรเคมบุเร
ตลาดคิมบุเระ
เขามาใส่ถ้วยตะไลปกตินะครับที่เป็นถ้วยขนมถ้วยฮะ
ก็มีความเป็นเนื้อคัสตาร์ดพุดดิ้ง
พุดดิ้งคัสตาร์ดเนี่ยที่มันเป็นแผ่นๆเนี่ยคือตัวน้ำตาลไอซิ่ง นี่ครับ ตัวคัสตาร์ดเนี่ยมันจะไม่ได้หวานมากมันจะออกนัวๆหอมๆนะครับผม texture ดีมาก อ๋ออันนี้คือซอสสูตรพิเศษของทางร้านเราก็กินแต่เนื้ออย่างเดียวเลยนะลืมกินซอสเขาเลย ผมจิ้มแล้วนะฮะ เออมันแปลกดีนะ
แปลกดีอะ
มันมีความแบบอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยอ่ะมันก็อร่อยอ่ะดีเยอะมาก
แล้วคุณบอสนี่มีความเป็นสไตล์แบบเชฟจีนๆหน่อยๆนะ
เก่งเก่ง
มีแบบผสมผสมความเป็นจีนตะวันตกผสมกันเหมือนกัน
อืม มังกิ ดูอยู่นะพัทยาใกล้มึงมากร้านนี้มึงมาเลยนะ ร้านนี้อร่อยจริงครับยืนยันถ้าใครจะมาแวะมาได้พัทยาเหนือขาเข้าก่อนถึงเทอร์มินอลครับแวะมาร้านจะอยู่ข้างข้างทางแล้วมีที่จอดรถนะครับแวะมาดูเลยครับโอ้ร้านลิ้มต้มต้มเลือดหมูเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนทุกวันด้วยไม่มีวันหยุดแวะมาลองครับของดีๆแบบนี้อยากบอกต่อแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปให้คนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับเขาจะได้มีอีกหนึ่งร้านแล้วกันที่เป็นร้านดีๆแบบนี้ครับผมไว้เป็นตัวเลือกในใจแล้วครับที่สำคัญครับผมฝากเบฟิต้าของผมด้วยนะฮะฝากเลยจริงๆอยากหุ่นดีมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายฝากเบฟิต้าทั้งสองตัวนี้ด้วยครับผมครับมีทั้งอย.มีทั้งฮาลาลถูกต้องทุกอย่างนะครับแล้วก็นี่ช่วยในการขับถ่ายนะครับทานมากๆอึดอัดท้องใครขับถ่ายไม่ดีเลยได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้นะมีทั้งพรีและโปรไบโอติกอยู่นะครับสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์นะครับผมทักหาแอดมินได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับฝากด้วยนะฮะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับผม